Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากลับมาอยู่เกม One Piece ตัวแรกกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละคร เอเนลนะครับ นั่นแหละฮะก็ถ้าผมลงคลิปรัวๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ช่วงนี้ว่างนะครับไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาหาดูใน ID นะว่ามันพอจะมี ตัวอะไรที่เราจะสามารถรีวิวได้บ้างอะเนาะที่ผมยังไม่เคยรีวิวไปนะครับเนื่องจากว่า <laughs> คือเพชรผมไม่พอเปิดไอ้ Stealth Black นะครับทุกคนก็น่าจะไม่ได้ดูไอ้ตัว Stealth Black กับตัวของจัดเนาะสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวไว้ในอนาคตแล้วกันนะครับถ้าเกิดผมสุ่มได้เดี๋ยวค่อยมา รีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้ก็ดูตัวอื่นไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมยังไม่ spoil นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างผมจะทยอยรีวิวตอนนี้นะครับ นั่นแหละ <laughs> ไม่นอกเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครเอเนลตัวนี้กันดีกว่านะครับเขามาเป็นสายโล่ด้วยนะครับโอ้โหขนลุกเลยผมนึกชาติได้แล้วทำไมผมถึงไม่รีวิวตัวนี้สักทีมันเป็นโล่นั่นเอง <laughs> โอเคช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อนนะครับเพราะว่ามันมีความสามารถ trait ที่เกี่ยวข้องกับ skill ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่งงเนาะ นะฮะเริ่มจาก skill หนึ่งกันก่อนเลยครับผมเอเนลก็จะสร้าง damage ระยะกลางนะครับผม skill นี้มีความเสียหายอยู่ที่553 damage นะครับทำให้ศัตรูติดช็อตไฟฟ้านะครับผม 100% 5 วินาทีนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลา 5 วิเนี่ยจะมี damage 100โผล่ออกมาทุกๆวิด้วยนะครับพร้อมกับลบ defense ศัตรูนะครับผม 10% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ cooldown อยู่ที่ 37 วินาทีนะครับอันนี้เป็น skill burst เนาะระยะกลางนะครับสร้างความเสียหายไปด้านหน้าต้องไปดูในเกมนะครับว่าเป็นยังไงผมยังไม่อยากเอาขึ้นนะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil มันจะไม่หนุกไง นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับจะเป็น skill ที่จะทำให้ตัวเอเนลนั้นสร้าง trait area ขึ้นมานะครับก็จะมีสายฟ้าทำ damage อยู่รอบๆ trait area นั้นนะครับผมกดครั้งแรกก็มี damage ที่รุนแรงเลยนะครับผมถ้าเกิดอัพ skill เต็มไปแล้วเนี่ย damage อยู่ประมาณ 528 นะครับแล้วก็ระหว่างที่ trait area มันทำ damage อยู่เนี่ยจะมี damage อยู่ประมาณ 35 damage เล็กๆนะครับแต่ว่าจะมีมันเรียกไงมันจะทำ damage ต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 25 ฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ trait area ตรงนี้นะครับก็ กดปุ๊บก็จะมี trait area ขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็จะอยู่ระยะเวลาประมาณ 18 วินาทีเนาะ cooldown skill นี้จะไวกว่า skill แรกนะครับอยู่ที่ 35 วินาทีนะครับ ซึ่งไอ trait area ของ skill ที่2เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับ trait ด้วยนะครับผม trait เบื้องต้นตั้งแต่4ดาวนะครับผมเมื่อตัวของ เอเนลนะครับเข้าไปอยู่ใน trait area นะครับผมจะมีการลด damage ที่ได้รับลงถึง 40% นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนจากการ knockback เป็นการล้มลงเฉยๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าการ knockback ได้แล้วก็มีการ damage ด้วยนะครับถ้าเกิดอยู่ใน trait area ของ skill ที่2นะครับ นอกนั้นก็ ผมค่อยๆอ่านดีกว่านะไม่ข้ามดีกว่า <laughs> นะแต่เยอะอยู่นะเนี่ยเป็นตัว legend นะครับตัวนี้มาคู่กับรุจินะครับเผื่อใครไม่ทันตู้มันเนาะ อ่าน trait ดีกว่า <laughs> อย่านอกเรื่องโอเคเมื่อตัวศัตรูนะครับผมศัตรูทำการโจมตีใส่เอเนลนะครับผมศัตรูจะมีโอกาสติดสถานะ ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าไปนะครับผม 3% นะโอกาสติด 3% ก็น้อยอยู่นะครับแต่ก็ 3% มันก็ ใช้ได้นะมันก็ไม่แย่นะดูอย่างไอ้แฮนค็อกดิมันกี่เปอร์เซ็นต์มาแฮนค็อกไอ้ตัวหมัดน้ำเงินเนี่ยตัวนั้นมันยังโดนบ่อยเลยนะครับ <laughs> นะก็ถ้าเกิดมีคนมาตีเอเนลนะครับจะมีโอกาสติดสถานะช็อตไฟฟ้านะครับผม 3% นะครับถ้าติดไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ5วินาทีนะครับรวมถึงตัวเอเนลด้วยนะครับถ้าเกิดตัวเอเนลทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมจะมีโอกาสติดช็อตไฟฟ้าเช่นกันนะครับแต่ว่าจะติดแค่ประมาณ3วินาทีเนาะ แล้วก็ตัวของเอเนลจะกันไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเพราะว่านั่นแหละครับก็ตามที่เห็นนี่แหละนะฮะ <laughs> นะ แล้วก็ยังอยู่ใน trait 4ดาวเหมือนเดิมนะครับผมเป็น trait เบื้องต้นของสายโลด้วยก็คือเมื่อตัวของเอเนลยืนอยู่ในอาณาเขตธงของตัวเองจะลด damage ที่ได้รับลง 30% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวของเอเนลเนี่ยทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะช็อตไฟฟ้าอยู่นะครับผมจะมีการเพิ่ม damage ขึ้นมาให้ 20% ด้วยนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเข้าสู่ trait ที่2นะครับ trait นี้จะได้มาหลังจากที่ปลด limit break 5ดาวเลเวล80นะครับ ก็คือเมื่อตัวของเอเนลทำการสร้างสถานะช็อตไฟฟ้าใส่ศัตรูได้1คนนะครับผมจะมีการลด cooldown skill ที่2ลง 10% นะครับพร้อมกับ boost attack ให้ตัวเอเนลเองเนี่ย 30% เป็นเวลา10 วินาทีนะครับไม่สามารถ stack ได้นะตัว buff attack นี้นะฮะประมาณนี้ครับ ก็นั่นแหละมันเต็มที่ 30% นะครับแต่ลด cooldown เนี่ยจะได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราทำบ่อยนะครับผม ก็ต่อไปนะครับถ้าเกิดเรา5ดาวไปแล้วใช่ปะอันเก่าอ่ะถ้าเกิดไอ trait ตอน4ดาวถ้าเกิดเราอยู่ในธงเราจะได้แค่ลด damage แต่ถ้าตัวเอเนลของเรา5ดาวเนี่ยมันจะมีการ boost cooldown skill ที่1ด้วยครับทำได้skill ที่1เนี่ยมัน cooldown ไวขึ้น 50% นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับตัวของเอเนลนะครับผมก็อัพไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็กะเอามารีวิวเฉยนะครับส่วนเหรียญที่ผมใช้เนี่ยก็ <laughs> นะก็ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดใครจะเล่นเอเนลนะครับผมก็เลยแบบว่าเนี่ยก็เจอเหรียญอะไรก็หยิบมาใส่ไป <laughs> นะครับผมประมาณนี้ฮะเอามาให้ดูขำๆกันละกันมาอ่าน skill ท่านผู้ชม เข้าใจสักหน่อยเผื่อใครยังไม่เคย เห็นตัวนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะเอเนลมันไม่ค่อยมีใครเอามาเล่นนะครับ ไปไม่นอกเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเราลองไป test กันดูในเกมดีกว่าครับว่าตรงเอเนลมันจะเก่งแค่ไหนนะครับผม โอเคครับผมจับคู่ติดเรียบร้อยนะครับตาแรกเราอยู่กันที่ด่านฟิชแมนนะครับจับคู่โคตรนานเลยแต่ว่าก็เจอห้องนะครับแล้วก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมน่าจะได้ดูคลิปนี้ ถ้าไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวผมอยู่ดี <laughs> เพราะคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นแล้วน่าจะเป็นคลิปดองนะครับ <laughs> นะครับผม แหลมก็น่าจะเป็นคลิปดองที่ผมทำเก็บเอาไว้ลงอะไรเงี้ยนะครับน่าจะได้ลงต่อจากคลิป Minecraft มั้งคลิปเนี้ยนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตนะถ้าท่านผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ก็น่าจะลงหลัง Minecraft นั่นแหละนะครับ โอเคฮะ โอ้แล้วก็ท่านผู้ชมไม่ต้องมาคาดหวังกับผมว่าผมจะเล่นเอเนลชนะนะครับ มัน <laughs> เป็นสายโล่ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าผมเล่นสายโล่โคตรขากนะครับ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อผมนะครับ แต่ผมชอบท่าแดดมันมากเลยอะ เฮ้ยผมจะโดนแย่งธงแรกปะเนี่ย เรียบร้อย ไม่ โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนไปเลยนะไปเลยผมชอบท่าแดดมันจริงนะดิ เนี่ย แหมนึกว่า The Flash แต่มันอืดมากเลยวะ มันคงไม่ใช่ The Flash แต่มันอืดเกินนะครับเดี๋ยวเติมเกจแป๊บนึงข้างล่างว่าไงโหน่าจะเดือดน่าดูนะครับ skill ไหนสร้าง trade area นะ skill ที่2ใช่ไหม ต้อง perfect dodge แล้วค่อยกดนะครับ เดี๋ยวรีบมาเติมเกจทันผมแล้วผมลงไปข้างล่างแล้วกันนะครับ ผมจะสร้าง trade area ประมาณนี้ โอเคครับ สร้างไว้ก่อนเราจะได้ไม่โดน knockback นะครับ โอเค แล้วก็ตูมเข้าไปโอ้โหไม่เข้าเลยฮะถึกมากโอ้แล้ว double คิดมากอย่างนี้โอ้แต่ว่ามีคนมาช่วยไม่ใช่ทีมผม มันเป็นไคโดทีมเขาแต่ไคโดจะตายแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยสวยเฮ้ยมาว่ะเพื่อนดึงธงเพื่อนโอเคผมเปลี่ยน position ก็ได้วะข้างล่างเล่นไม่ได้ครับคิดมันเยอะ เก็บ fake dodge ไปก่อนครับ ทิม มันล้มว่ะฟี่โทษเพื่อน ฮึช โฮ แม่งคนไรประโยชน์เฮ้ยโรเจอร์มาโอ้โหหลบไม่ได้ด้วยสวยละ ไปช็อตก่อนตูมเข้าไป แล้วก็ตูมเข้าไปโอเคโอ้แม่งเลือดรีโอเคกูไปแล้วเพื่อนเจอกัน อู้อู้อูกาอู้เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยตานี้ <laughs> เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> โอเคครับมันจะเกินไปได้พวกนี้ <laughs> กูเป็นเทพนะโว้ย <laughs> เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพแม่งมีทั้งโรเจอร์ทั้งคิดเอาดิดูดิผมจะอยู่รอดไหมใน meta แบบนี้นะครับ เอ้าเฮ้ยเพื่อนฆ่าได้ว่ะ ไอเนี้ยเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยผมสร้าง trade area ตรงนี้ก่อน เอาโดนตัดเลือดไม่เป็นไรครับเฮ้ยแต่ trade area ผมไม่ขึ้นนะน่ะเรียบร้อยโอเคละโอเค เฮ้ยโดนไหมเนี่ยเอา <laughs> เฮ้ยเหมือนจะไม่โดนนะฮะ ฟรีหลบได้ แล้วบูทผมติดไงประเด็นอ่ะเฮ้ยผมขอดึงธงได้ปะ กูตีโดนใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมตามจับไปนี่ก่อนดิโคบี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ผมต้องขึ้นไปกันมันก่อน อย่างน้อยก็ นะขอกันธงสักหน่อยโอเค มาผมจะไล่มันไปอย่างงี้ไล่บี้ไปอย่างงี้ครับอ่ะอยากเก็บเลยเพื่อน เอาดิกูไม่ฆ่าใครก็ได้โอเคผมจะไม่ให้เขาเก็บธงผมเลยครับไม่มีทางแน่นอนโคบี้ เฮ้อกูตูเติมเกรดไว้เต็มไล่เวน อ้าวโดนครับโดนหนึ่งคิวแรกแห่งประวัติศาสตร์เอ้ยเอาวะหนึ่งคิวแรกแห่งประวัติศาสตร์มาดีหนู เฮ้ย ผ่านไม่ได้นี่ไงกันได้ด้วยมาดิเฮ้ยโอ้ผมก็ไม่ได้ skill อยู่ดีอะ test ไง warm ตาแรก warm ตาแรก warm แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่อยู่นี่ <laughs> โอเคตาแรก warm ครับผม ผมว่าผมต้องไปเปลี่ยนเหรียญแล้วว่ะแม่งตีไม่เข้าเลยเว้ย โอเคครับตาที่2เราอยู่กันที่ Land of Wano State นะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ทำอะไรเลย <laughs> มันก็ทำแหละแต่คือมันไม่มี damage ฆ่าคนมันเป็นตัวกันธงนะครับ เรียกได้ว่าสร้างสถานะปั่นป่วนได้ดีนะโรเจอร์ก็โดนสถานะนี้ได้นะไอช็อตไฟฟ้าเนี่ยแต่ damage มันไม่มีก็ฆ่าเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องการ carry ในทีมมันต้องดูว่าเพื่อนเรา damage หนักแค่ไหนนะครับดาตานี้ เดี๋ยวดูก่อนพึ่ง damage ใครได้บ้าง จะ <laughs> พยายามไปเกาะเขาน่าต้องเป็นโรเจอร์นะงั้นผมก็ต้องตามโรเจอร์ไปนะ80 boost 2ด้วย โอเคฝั่งนู้นก็เอ้ยไม่ค่อยโหดเอ้ยได้อยู่เฮ้ยไม่แน่ตานี้ผมอาจจะมี kill ก็ได้มาเว้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมชนะนี่หว่าเฮ้ย เป็นไปได้ว่ะเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองเล่นชนะเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคคิดเขาบอกว่า I'm defense นะครับก็คือเขาจะเป็นคนกันธงแรกที่บ้านเองเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปกับโรเจอร์นะครับผมจะไปทำ trade area ครับผมจะยืนเป็นเพื่อนเขานะครับ โอเคให้เขาไปกัน2คนก่อนผมเลี้ยวซ้ายดีกว่าไปทำธงใหม่ดีกว่าธงมันจะได้นำนะมีที่ยืนให้ผมสักนิดก็ยังดี โอเค ยามาโตะออกซ้ายไปเก็บธงนะครับน่าจะตามไปไม่ได้นะฮะอย่างนี้ผมรอช่วยฝั่งนี้ดีกว่า โอเค เฮ้ยเอาได้ค่าว่ะพูดเป็นเล่นไป เฮ้ยบานาผมได้ฆ่าคนด้วย เหี้ยมันโหดจัด เฮ้ยแต่มันเป็นลูฟี่มันกันสายฟ้านี่หว่าโอเคผมมี trade area แล้วครับ เฮ้ยโดนช็อตนะเพื่อนเอา perfect dodge ได้เฮ้ยชิบหายตายเนี่ย เรียบร้อยฟันดี เนี่ยตายจริงนี่ <laughs> สากล้าได้ปะโถ อ่ะมาครับเสียธง <laughs> ไปยืนยังไงให้เสียธงวะเนี่ยตายแล้ว แต่รู้ว่าลูฟี่ฝั่งนู้นมันรู้สึกจะ4ดาวหรือว่าทำไมมันเก่งขนาดนี้ ไคโดโอ๊ยโอ๊ยอย่านะอย่าโอเคผมจะเปลี่ยนตำแหน่งแป๊บ ผมจะมาเอาธงก่อนผมต้องการที่ยืนผมต้องการลด damage 30มันจำเป็นนะเนี่ย30ยังไม่พอเลยต้องทำ trade area ด้วยนะครับได้เป็นเท่าไหร่70ป่ะวะเพราะว่ากันในตอนยืนใน trade area มัน40เนาะ เฮ้ยกูหลอนอย่าตกใจ ไอ้ลุงมันปาขู่ โอเคครับนะเราไม่โดน knockback ลุงนะ dodge ไปแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นี่เอาตายด้วย เรียบร้อยฮะโคตรแรง ไป dodge ได้ครับผมเรายืนในนี้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วล้มไปโอเคหลบมาสุดท้ายได้มันอยู่ในการคำนวณครับผม หลบได้ครับ มาครับ อาคาเอายังไงอุ้ยตายเนี่ยตายอีกแล้ว โอเคครับน่าจะตามชะตากรรมนะน่าจะแพ้ครับตานี้เฮ้ยแต่ไม่ได้ผมยอมแพ้ผมฆ่าได้ทั้งสองคนเลยนะทำเล่นไป ไอ้นี่น่าจะรอกดเอาตายแล้วครับผมไม่ทันแล้วไคโดจะมาตรงนี้ผมเก็บธงตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยธงนี้มันเป็นธงของผมแน่ๆเลยว่ะผมต้องเดินมาธงนี้ผมเพิ่มโอกาสชนะ โอเคเปิดธงใหม่ ตรงนู้นก็ยังตีกันไม่เสร็จนะครับยามาโตะยังยืนอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะใช่ไหมยืนทั้งเกมเลยใช่ไหม เอาตายไปแล้วดีกว่าเอาไม่ใช่ยามาโตะยามาโตะเพิ่งเกิดอ๋อยามาโตะตายไปแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องซ้อนซะหน่อย เดี๋ยวรอโรเจอร์ไม่ไหวแล้วค่อยเข้าดีกว่า โอเคครับ โอเคยามาโตะว่าไงตายนะครับเรียบร้อยยามาโตะโดนฆ่า ตายจ้าเฮ้ยเอาว่ะโรเจอร์เรามาซ้อนนายแล้วเพื่อนเข้าไปซ้อนตรงนี้นะครับไม่ติดไม่เป็นไรฮะยืนกับเพื่อนซะหน่อย ยืนกับเพื่อนซะหน่อย เอาเว้ย perfect dodge สักทีเอายังไม่ติดแต่ด้านหน้าอยู่ก็ชนะเอ้ยพูดเป็นเล่นไป เฮ้ยผมชนะได้ไง โอเคครับผมตามสุดท้ายอยู่กับด่านฟิชแมนนะครับวนกลับมาด่านแรกเป็นไงฮะทุกคน ผมบอกแล้วว่ามันเก่งเสมอไหร่ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ปั้นได้นะไปเล่นคู่กับตัว meta เก่งกับตัวหนึ่งก็ได้นะสีสันเนาะ <coughs> แต่เหรียญไม่แนะนำให้ใส่เหรียญเดียวกับผมนะมันไม่ค่อย work นะไปหาเหรียญกัน damage โหดๆดีกว่าหรือไม่ก็เหรียญ increase damage ไปเลยก็ได้นะครับ เอาไว้ one shot นะฮะ วง trade area ผมมันน่าจะดิสโลกอาคาได้นะเพราะว่ามันทำ damage ต่อเนื่องไงใช่ปะมัน25ฮิตใช่ไหม น่าจะพอดิสได้นะครับแต่ตานี้ผมว่าผมน่าจะแห้งดูตัวละครฝั่งนู้นดิเชี่ย3 EX ตายแล้ว สู้ๆเพื่อนเดี๋ยวเรารอ support พวกนายมันมีอะไรที่มันฮิวเพื่อนได้ไหมเนี่ยตายแล้วอีเนลเว้ย น่าสงสารมาครับแต่ตัวมันแต่ก่อนตอนเข้ามาคนเล่นเยอะมากเลยนะแต่ว่าพักกำลังมานี้ก็นะมีตัวละครที่มันติด meta เก่งๆกว่าตัวมันเยอะนะครับคนก็เลยไม่ค่อยสนใจเนาะ ดูกันสเน็กแมนเขาจะดึงธงแรกไหมครับผมจะยืนดูเฮ้ย เชี่ยเพื่อนเป็นงานจริงแม่งไม่ดึงธงสุดยอดเพื่อนเอ้ยกดหัวใจให้ด้วยโอ้ดีมากเรา not bad เลยนาย <laughs> very good very good เขาไม่ดึงธงแรกผมด้วยว่ะดีดีดีผมจะอาจจะเติมไม่เต็มนะครับเกตบน ผมต้องรีบลงไปซ้อนเพื่อนนะเพราะเพื่อนเราเป็น damage หมดเลย โอ้คาโรเจอร์ตายไปแล้วหนึ่งยังไงจ๊ะ เดี๋ยวผมจะเติมแค่นี้นิดหน่อยพอนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปซ้อนเพื่อนดีกว่าเผื่อเพื่อน พลาด โอเค ทำ tradeอะไรไว้ก่อนเราไม่โดน knockback แน่นอนครับเห็นไหมเขาจะล้มนะ โอเคดอยไปแล้วเพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน เอาผม skill พลาดเขาล้มไปก่อนนะครับ ปาดมานะเพื่อนลงกันปาดนะ อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยสู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อน เฮ้ยแต่ว่าเอามันไม่โดน knockback อ่ะเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย โดนปาดปะเนี่ย เฮ้ยสวยเพื่อน ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอ้ย very good ยังไงครับ เฮ้ย เอาไม่โดน <laughs> เอาโดนเอามาโดนทีหลังอะไรวะเนี่ยเน็ตกูตายแล้วเฮ้ยบูติดบูติดนี้ต้องห้าว ผมทำเพจอะไรเลยแป๊บเอ้าแล้วโดน cancel skill ตายแล้วโดน stun ก่อนนะครับ ตรงนี้เลลี่เหมือนจะรอปาดหรือเปล่า อ๋อเขาจะปาดกลางวงเขาจะเก็บธงโอ้ยฉลาดอะนี่ วันนี้ผมดู minimap แป๊บโอ้โหวุ่นวายมากครับตอนนี้ เรายืนเป็นกระสอบทรายก็พอนะครับหน้าที่ของเราแต่ตอนนี้โรเจอร์ว่าไงจ๊ะ แล้วโดน knockback ไปหนึ่งทีครับเดี๋ยวผมดักฝั่งนี้แล้วกันถ้างั้นเฮ้ยตานี้ผมอาจจะมีโอกาสชนะนะถ้าเกิดเขาโดดลงมา เฮ้ย อยากโดนอีกว่ะโธตายแล้วอุ้ยเฮ้ยมีเพื่อนกันธงอยู่บนโอเค คิวสองจะมาแล้ว กูยืนเอ๋ออยู่แป๊บนึงเพื่อน เฮ้ยข้างบนนะผมไม่ผมต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละ ไม่ผมเดินข้างบนดีกว่าเหมือนเพื่อนจะไม่ไหว รอแป๊บ โอเค skill ไปแล้ว อุ้ยชึบ เฮ้ยทำ trade area ก่อน เฮ้ยตายไปเนี่ยเอาตายว่ะผมนี่ไม่แดกเลยไม่แดก เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะตาเนี้ย กูช่วยอะไรเพื่อนกูได้บ้างเนี่ย ผมแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยนะเว้ยโหน่าเกลียดจัดอ่ะโอเคช่วยเพื่อนเติมเกจธงแบบ เดี๋ยวเจอมา stun สวยครับ แล้วก็ตายครับเรียบร้อย ไม่ที่ผมเอาเอสมาเล่นดีกว่าผมไม่อยากโอ้ผมไอ้นี่ดีกว่าไม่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  ดูดิทุกวันนี้ตัว เรียกว่า80มาแม่งก็สู้เวลแบบสี่ตัวพวกตัวละครสี่ดาวยังเวลไม่ถึง80ได้ด้วย meta ไหนวะเนี่ยโอเคผมไปเก็บธงแล้วกันฮะ <coughs> สักหน่อยสักหน่อยขอสักหน่อยไหนๆก็ตามท้าเลยขอเล่นบ้าง โอเค ครับว่าไง โอเคครับกันไว้ก่อน ดึงทันไหมเนี่ย ไม่ทันอีกปะทูตายแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเขาทิ้งผมว่ะอ้าวเขาทิ้งผมอีกก็เสร็จดินี่ก็จั่วเลยไง เรียบร้อยอย่างน้อยก็ได้ดึงธงเว้ย เฮ้ย2 วิขอฆ่าก่อน บึ้มอ้าวไม่ทัน <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้าเอเนลโล่น้ำเงินนะฮะก็ตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะก็ไม่ต้องอะไรมากฮะดูเอาความบันเทิงก็พอนะครับตานี้ <laughs> ไม่ใช่ตานี้สิคลิปนี้ต้องพูดคลิปนี้แต่ผมชนะ3ตาติดเลยนะดูดิเฮ้ย ลบล้างอาถรรพ์บ่นี่ <laughs> โอเคผมพาไปดูซับซะหน่อยละกันเผื่อใครสนใจนะครับแต่ก็ อย่าเลย เอาจริงๆนะแต่ถ้าชอบเอเนลจริงๆเอาไปเล่นได้นะครับตัวนี้มันไม่ควรใส่พวก6 tag นะเอาจริงๆเพราะว่ามันไม่มี knockback เลยนะครับ skill มันเป็นโล่ที่ไม่มี knockback แต่สามารถกัน knockback ได้นะครับลด damage สูงอยู่นะเห็นไหมมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมโดนกระทืบอยู่ใน trade area แล้วก็มีเจ็บอยู่ในธงตัวเองเนี่ยมันก็อึดอยู่นะกัน damage 70นะฮะ มีการ increase damage ด้วยฆ่าคนได้อยู่นะมันแต่ meta นี้มันก็ฆ่ายากกว่าไม่มีแต่ตัวอมตะนะครับ นะก็อย่าไปหาทำนะครับตัวนี้ แต่ชอบจริงๆที่บอกมันทำได้นะครับลองไปปั้นเล่นกันดูขำๆก็ได้นะครับโอเคครับก็มานี้ฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปตัวละครไหนก็รอชมนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ